ไอ้ลูกพ่อทำการบ้านอยู่หรือเปล่าครับทำอยู่ครับ ในเวลาดูอนิเมะ เราต้องดูอนิเมะเราต้องดูอนิเมะเราต้องดูอนิเมะให้ได้เราต้องดูเราต้องดูเราต้องดูใกล้แล้วใกล้จะ ไอ้ลูกชายมึงดูอะไร
ไหนบอกว่าทำการบ้าน
เฮ้ยพ่อจะขัดขวางผมไม่ได้อีกแล้วพ่อจะขัดขวางผมไม่ได้อีกแล้วพ่อจะฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าดูอนิเมะแกไม่เข้าใจหรือไงฮะ
ไม่พ่อ
ฉันยอมรับแกไม่ได้หรอกที่ทุนข้างบ้านนั้นไม่ต้องมาบ่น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 ว่าแกนั้นไม่เอาหาอะไรเลย
ผม โอ้ชิบหายแล้วไม่ คือมัน โอ้พระเจ้าไม่
มาหยิบดาบแล้วก็สู้กับกูซะไอ้ลูกเหี้ย
พ่ออย่าให้ผมต้องทำงี้
หยิบ
ขอร้องไม่ผมจะไม่หยิบดาบไม่
มันขึ้นมา เดี๋ยวนี้
ผมจะไม่หยิบดาบ
หยิบดาบ เร็วๆนี่
เฮ้ยตาบ้าตาย นี่
นี
นี่
่
นี่
นี่
โอ้ไม่เอาไป
เฮ้ย
กินซะพ่อ
แกกล้าทำกับพ่อตัวเองงี้เหรอแกตายไม่
ไม่นะ
พ่ออยากรู้ว่าแฟนของลูกน่ะดีไหม
ก็เขาก็ ดีนะพ่อ
มึงกินตีนเข้าไปเลยไงตอนเด็กๆฮะกวนตีนกวนตีน
จริงๆพ่อก็เคยเห็นเธอแล้วล่ะ
ไหนพ่ออยากเห็นหน้าแฟนลูกมากเลยนะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะขอกินก่อนยำ
โอเคกินให้หมดก่อนแล้วกัน พ่อขอกินกันนะ แล้วพ่อจะกินไงวะเนี่ย
เธอก็จะน่ารักน่ารักหน่อยนะพ่อเคยเห็นแล้วล่ะ
พ่อเคยเห็นอยู่เหรอไหนดูสิเจะ
เป็นไงพ่อสวยจะอ้าวพ่อ
โอ้โห โอ้
ทำไมถอดแว่นล่ะพ่อเดี๋ยวก็มองไม่เห็นหรอก
โกรธ
พ่อแต่ตาสั้นไม่ใช่เหรอ
ไอ้ลูกเชี่ยไม่แจกวาร์ปหน่อยกูเลย
โอเคพ่อจะขัดขวางให้ผมไม่ได้ดูอนิเมะไม่ได้แล้วผมจะเอ้ย
แกทำอะไร ฉันบอกว่าอะไรอย่าดูอนิเมะ
เปล่าพ่อมันไม่ใช่อนิเมะเอา อนิเมะ
แกไม่ฟังใช่ไหม
เอาไงดี
ฉันจะฆ่าแก
ไม่พ่อจะขัดขวางผมไหมอ้อย
ไอ้ลูกแวนจะทำอะไร
ชิบหายแล้วกู
มึงตาย
ไม่ เฮ้ยโอ้พ่อ
ไงลูกชายเพราะว่าอนิเมะมันก็ไม่ได้ชั่วร้ายเลวร้ายหรือทำกับดักเยอะอะไรขนาดนั้นหรอกนะ
โอเคพ่อ ได้ถ้าพ่ออยากดู
โอเคพ่อขอดูด้วยแล้วกันพ่ออยากดูมากเลยโอ้สองผู้หญิงสองคนนี้น่ารักน่ารักจริงๆนะ
โอเคครับ สองคนนั้นเขาไม่ใช่ผู้หญิงนะพ่อ
ฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้รู้ว่าอะไรนะ
เขาเป็นผู้ชาย
ฮะ ไม่เป็นไปไม่ได้
ก็ใช่นะพ่อเขาเป็นผู้ชาย
มันเป็นไปไม่ได้
เอ้ยพ่อใจเย็น อย่าพ่อขอร้อง
ใจเย็นไม่ได้แล้ว มันเป็นกับดักกูจะฆ่ามึง
พ่อ
โอ้
นี่พ่อมาทำอะไรในห้องผม
โอ้พ่อขอโทษลูกเจ้าพ่อกำลังดูอนิเมะอยู่นะแล้ว
พ่อบอกว่าจะไม่ดูอนิเมะใช่เหรอ
โอ้พ่อแค่ดูมันเฉยๆพ่อแค่อยากรู้ว่าไอ้สองคนนี้มันทำไมเป็นผู้ชายมันควรจะเป็นผู้หญิง
พ่อติดมันแล้วใช่ไหม ดู
เอาละก็ลูกโอ้ผมก็ไปสั่งซื้อในนี้มานะครับขอเวลาแป๊บนึงสิเฮ้ยฟังหน่อย้
เสื้อของผมสิ พ่อออกมาจากห้องน้ำผมปวดขี ไม่
เสื้อนี้ก็น่ารักมากเลยนะครับ
ผมไม่ไหวแล้ว
ผมก็โอ้
นี่พ่อทำอะไรพ่อติดอนิเมะใช่ไหม
พ่อไปได้ หากเคยชอบคลิปแบบนี้ของผมนะก็บอกน้องหมาได้เลยเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับใครชอบกดไลค์ใครชอบกดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมกด donate ให้อีสานเกมมิ่งเหมือนเดิมจะได้มีทุนการสร้างนะครับ เบอร์ donate 0831628393 TrueMoney Wallet เหมือนเดิม กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยกดไลค์ด้วยนะครับโอ้โหไปแล้ว